สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บูลากูนโฮมนะคะ เราจะเห็นมดตะนอยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หาดมดตะนอย แล้วก็คืนนี้ค่ะ เราจะมาพักกันที่บูลากูน โฮมแอตตรังนะคะ เข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ ข้างในเดี๋ยวบรรยากาศ ข้างในบรรยากาศค่อนข้างจะสงบนะคะ แล้วก็ร่มเย็นมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าเนาะ ทางเข้าของบูลากูนโฮมแอตตรังนะคะ ที่จะเป็นรีสอร์ทนะคะ ค่อนข้างที่จะ จะ จะบอกว่าส่วนตัวก็ได้นะคะ บางคนบอกว่าถ้าไม่อยากมาพัก โอเค แต่อยากได้บรรยากาศ อยากทานอาหารอร่อยนะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับที่นี่ นี่นี่นี่ขอป้ายก่อน ป้ายตรงนี้ก่อน บูลากูนโฮมแอตตรังนะคะ ยินดีต้อนรับ ด้านในมีบริการห้องพักและก็อาหารตามสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร อาจจะมีเวลาน้อย แต่ต้องการพักผ่อน ต้องการทานอาหารอร่อย ต้องการทิวทัศน์ที่ดีนะคะ แนะนำเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเสบียงอาหารของเรานะคะ มาแต่ตัวก็ได้เลย <laughs> พนักงานน่ารักค่ะ ไปไหนเอ่ย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบาย พนักงานน่ารักค่ะ ทิวทัศน์ของเรานะคะ ก็โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านพักเราดีกว่า ต้นไม้สวย ต้นไม้สวย เออโอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านพักกันนะคะ ก่อนจะไปบ้านพักเราอะดูขอบขอบรอบนอกเพื่อนบ้านเราก่อนนิดนึง ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นบ้านพักนะคะ มีแอร์ มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีอยู่หลายหลัง วันนี้ลูกค้าค่อนข้างน้อย แต่เมื่อวานน่ะแน่นทุกหลังเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ค้างคืนกันนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เขาต้องรีบไปทำงานนะคะ จะมีเรือแคนู ใช่ปะ เขาเรียกเรือเรือแคนูปะ อ่าสำหรับกิจกรรมทางน้ำนะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ฟรี ไอ้ที่เห็นเป็นโดมๆเนี่ยค่ะ ก็คือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่คือหลังคาบ้านเรานะคะ นี่คือจักรยาน คู่ใจพาหนะเราที่จะพาเราไปทุกที่ เดี๋ยว หาดค่อนข้างเป็นหาดค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะคะ นี่หนุ่มน้อยบ้านสลาพัฒน์นะคะ มีความสุขชิวๆ มาร์คสวัสดีครับ มาร์คสวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่นะ นี่จะเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้อง เผื่อใครสนใจนะคะ อยากจะมาพัก แหมสาวสวยหันหลังให้ อันนี้จะเป็นบ้านสามารถพักได้นะคะ หลังหนึ่ง อ่า สามถึงห้าคนค่ะ มันจะเป็นที่นอน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ เรามองจากข้างนอกจะเหมือนชั้นเดียวเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป นี่ก็จะเป็น อ่า ที่นอนชั้นสองนะคะ ตรงนี้ก็ เด็กๆเขาจะจองกันแล้วค่ะ นอนได้หนึ่งถึงสองคนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวลงบันไดกันนิดนึง ชอบตรงที่ว่าบรรยากาศดีมากอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อาจจะใกล้ไป ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาพักผ่อนนะคะ ที่บุรากูล แนะนำเลยว่าโอเค เนี่ยค่ะ บ้านพักอยู่ตรงนี้ นะคะ แต่ว่าออกมาจากห้องพักปั๊บ มันสวยอะค่ะ มันติดทะเลเลยอะ แล้ววันนี้เหมือนกับฟ้าประทานเลยนะคะ เพราะว่านอกจาก นอกจากตอนเช้าฝนตกเหมือนกับเป็นพรมน้ำมนต์ให้เราอย่างหนักแล้วอะ พอมาช่วงบ่ายอะค่ะ คือแดด แดดจะเริ่มทำงานอ่อนๆ แดดจะเริ่มทำงานอ่อนๆ แล้วก็ไม่ได้ร้อนจัด ท้องฟ้าเปิด นะคะ อยากให้ดู บรรยากาศข้างนอกอะค่ะ ว่ามันมันสวยอะ แล้วมันก็สบายอะ แล้วมันก็เป็นธรรมชาติมากๆ นี่คือตรังนะคะ ตรัง อยากให้หลายคนที่ทั้งอยู่ในจังหวัดตรังเอง แล้วก็หลายคนที่ ไม่ได้อยู่จังหวัดตรัง ไปอยากจะมาเที่ยวสัมผัสธรรมชาติ ที่แบบมันใกล้ชิดขนาดนี้ ได้มาสัมผัสนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบค่อนข้างสบาย อย่าลืมนะคะ ขยับมาใกล้ๆหน่อย อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะสัมผัสธรรมชาติ แนะนำที่นี่เลยนะคะ บุรางกูล แอตตรัง ที่หาดมดตะนอยค่ะ